พ่อหนุ่มชาวจีนและเดอะแก๊งมาล่าอาหารในทะเลแดง พวกเขาได้เจอสัตว์ทะเลมากมายหลากหลายชนิด มีทั้งปลาไหล เต่าทะเลตัวเบ้อเริ่ม ปลาจ้องม่อง และก็ปลาอื่นๆอีกหลากหลายชนิด พวกเขาล่าปลาได้เยอะเลย ก็เลยเอาปลาที่หาได้ มาตากแดดทำเป็นปลาแห้ง จะได้เก็บได้นานๆหลายวัน ในขณะที่พวกเขาไม่อยู่ที่พัก ก็มีตัวอะไรบางอย่าง แอบมาเอาปลาของพวกเขาไปกินจนเกือบหมด พ่อหนุ่มชาวจีนรู้ก็โกรธจัด ก็เลยวางกับดักเพื่อจับมันกะจะจับไอ้เจ้าตัวนั้นแหละมาย่างกินซะเลย แต่สิ่งที่พวกเขาจับได้นั้นกลับเป็นพังพอนสัตว์คุ้มครองของประเทศนี้ พวกเขากินไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยมันไป และดูเหมือนว่าเจ้าพังพอนตัวนั้นมันจะโกรธจัดที่มันโดนจับได้ มันก็เลยไปชวนพรรคพวก มาก่อกวนยังที่พักของพ่อหนุ่มชาวจีน เล่นเอาวุ่นวายกันเลยทีเดียว พวกเขาต้องจับมันออกไป และในค่ำคืนนั้น เจ้าพังพอนตัวเดิมก็กลับมาในถ้ำที่พ่อหนุ่มชาวจีนใช้เป็นที่พักอาศัย มันเข้าไปแอบอยู่ในรูพ่อหนุ่มชาวจีนพยายามจะจับตัวมันออกมา แต่มันก็ไม่ยอมออกมา แถมมันยังกัดมือเขาด้วย แต่ดีนะที่ใส่ถุงมือเอาไว้อยู่ ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรพ่อหนุ่มชาวจีนบอกว่าเขาจะต้องจับมันออกไปจากถ้ำแห่งนี้ให้ได้ ไม่งั้นคืนนี้พวกเขานอนไม่หลับแน่ เรียกได้ว่าเจ้าพังพอนตัวนี้มันกวนสุดๆ เดี๋ยวได้ถูกจับย่างจริงหรอก อย่าหาเทสระบบจีนเด้อ